เชอะ ไอตัวที่เรียกว่าโฉมปิ่นมันสุดยอดตรงไหนกันวะ จักรวรรดิซือซือ สือโพ่ อายุที่แท้จริงสิบแปดปี แม้ว่าเขาตอนอายุสิบหกปีก็เก่งพอสมควรนะ แต่ก็ไม่อาจจองหองได้นานสักเท่าไรหรอก ตอนเขาอายุสิบเก้าปีก็โดนพระราชารุ่งก่อนของจักรวรรดิขาขากักขังไว้ไม่ใช่เหรอ คนพวกนี้ก็เหมือนหมัด ตัวขยะที่กระโดดโลดเต้นได้ ไม่ถึง สองถึงสาม ปีเท่านั้นแหละ เอาชีวิตอยู่ไปวันๆในการกักขังจนสิ้นชีวี จะเอาอะไรมาเก่งกาจล่ะ <laughs> ที่จริงแล้วตนนั่นเอง ที่เป็นหมัด ยังมีหน้าที่จะมาใส่ร้ายป้ายสีคนรุ่นก่อนอีกนะ เจ้าพูดว่าท่านผู้เฒ่าโฉมปิ่นเป็นตัวขยะแล้วเจ้าล่ะเป็นตัวอะไรกัน เจ้า นั่นน่ะสิ สิ่งมีชีวิตที่เกิดจากเวทของเจ้านั่นเป็นตัวหมัด เหตุใดถึงมีคุณสมบัติพอที่มาชี้ว่าใครเขาล่ะ ไม่นึกเลยว่าเจ้าหญิงเมย์จะช่วยผู้ชายคนนี้หรือว่าพวกเขารู้จักกัน ว่าแต่ว่า เจ้านี่เอง เจ้าเป็นคนที่ช่วยเหลือข้าและน้องสาวเจนนี่นะ อืม ใช่แล้วล่ะ บังอาจ บังอาจที่ว่าข้าเป็นเช่นนี้ ข้าจะฆ่าพวกเจ้าซะ ชุบ ยื่นมือ ฮึ ชิง ข้าคิดว่าเจ้ามีความสามารถเพียงใด ไม่นึกเลยว่าจะอ่อนได้เพียงนี้ ก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว จำไว้นะ ปากอะพูดสุภาพหน่อยแล้วก็เคารพคนรุ่นก่อนด้วย ในช่วงก่อนที่ท่านผู้เฒ่าชมปิ่นได้ปรากฏตัว การสอบของนักเวทระดับกลางก็เป็นเพียงแค่เกมระหว่างคนในชนชั้นสูงเท่านั้น ตำราถ่ายทอดวิชาเวท ผู้ชายเพียงแป้งห้าร้อยกรัม ผู้หญิงเพียงจูบหนึ่งจูบก็สามารถนำมาแลกได้ง่าย เป็นเขานั่นเอง ผู้ที่เผยแพร่วิธีการฝึกฝนอย่างไม่คิดค่าตอบแทน ทำให้บุคคลธรรมดาก็มีโอกาสที่จะฝึกฝนวิชาเวท มีความสามารถมากพอที่จะไปแย่งชิงตำแหน่งรายชื่อนักเวท กับผู้เยาว์ที่มาจากตระกูลชนชั้นสูง บุคคลที่สุดยอดแบบนี้ ผู้ที่คู่ควรต่อการสรรเสริญไปตลอดกาลดันมาโดนไอ้ตัวต่ำทรามอย่างเจ้ามาเหยียดหยามยิ่งนี้ เอ๊ะ ต่อไปนี้ถ้าให้ข้าได้ยินเจ้าพูดให้เขาได้เสียเสียหายหายอีกสักคำแล้วก็ ข้าจะฆ่าเจ้าให้ตาย เออ เข้าใจแล้ว ไม่กล้าอีกแล้วครับ น่าน่ากลัวมาก คนคนนี้น่ะ เขาดูเจ๋งมาก เมื่อเทียบกับตัวข้าเองแล้วข้าจะดูอ่อนแอเกินไปไหมนะ ไอเด็กนี่ก็มีส่วนที่เจ๋งเท่าตอนที่ข้าในสมัยหนุ่มๆนะเนี่ย แต่ว่า ลินคง แล้วก็พี่ชายคนนั้นด้วย แท้จริงแล้วพวกเจ้ามาถึงกันก่อนแล้วเหรอเนี่ย <laughs> นอกจากโจชัวของข้าใครก็ไม่คู่ควรกับไอ้โง่นี่ เจน ลินเชีย นอกจากพี่ชายยังมีข้านะ เจ้าคือ น้องสาวคนนี้คุ้นหน้ามาก ผู้สมัครสอบอาเหมย ยินดีที่ได้รู้จักผู้สมัครสอบลินเชีย อะ เจ้านี่เอง ข้าก็ว่าอยู่แล้ว เจ้าหญิงเมย์ก็มีสิ่งมีชีวิตที่เกิดจากเวท ทำไมถึงไม่มาเข้าร่วมการทดสอบล่ะ ขออภัยด้วยคุณหญิง แม้ว่าคนที่ไม่รักนวลสงวนตัวอย่างข้าไม่อยากที่จะเจอเจ้าอีกเป็นอย่างมาก แต่ด้วยความที่พวกข้าได้อยู่ในกลุ่มเดียวกัน ก็ต้องรบกวนคนรับใช้ของเจ้า อดทนข้าหน่อยละกัน อืม ยังโกรธอยู่เหรอ ทำไมถึงใจแคบเท่าไอ้ราชานี่นะ ต้องเกลี้ยกล่อมไหมเนี่ย เป็นผู้ชายแต่กลับใจแคบได้เพียงนี้ แย่กว่าโจชัวของข้าไปมากเลย ลินเชีย เสียดายจังที่พวกข้ากลับไม่อยู่ในกลุ่มเดียวกัน อ๋อ ไม่เห็นเป็นไรนี่คะ แม้พวกข้าจะไม่อยู่ในกลุ่มเดียวกัน แต่พวกเราก็มีใจที่กลับติดกันนะ ใจที่อยู่ติดกันเหรอ ไอ้ยา แต่ว่าองครักษ์ลูอิสกลับมีเพียงผู้เดียวนะสิ เดี๋ยวควรอยู่กับลินโคงหรือว่าอยู่กับลินเชียดีนะ นั่นน่ะสิ จะอยู่กับใครดีล่ะ อยู่กับลินโคงเถอะค่ะ ถึงยังไง เจ้าชายโจชัวก็เป็นเพียงเด็กอายุแค่สี่ขวบ ในยามเวลาปกตินั้น ไอ้ราชาก็เข้มงวดมาก และแล้ว ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่หายากที่สามารถอยู่เคียงข้างเขาด้วยตัวตนอื่น พ่อลูกอย่างพวกเขาเนี่ยคงมีคำพูดมากมายที่อยากพูดคุยกัน ทำไมเหรอ นั่นน่ะสิ ทำไมเหรอคะ คนที่คู่ควรได้รับการปกป้องมากกว่านั้น ควรเป็นผู้หญิงอย่างเจ้านะ ลินเชีย ไม่ใช่เหรอ <laughs> เม เจ้าก็พูดเล่นไป เจ้าก็เป็นเด็กผู้หญิงเหมือนกันนะ ถ้าองครักษ์ลูอิสได้ร่วมทีมกับเจ้าแล้วก็ ไม่เพียงแต่ได้ปกป้องลินคง ยังสามารถปกป้องตัวเจ้าได้ นี่ไม่ดีกว่าเหรอ รังเกียจ ไม่นึกเลยว่าน้องสาวเจนจะเป็นห่วงถึงตัวข้าและเจ้าหญิงเมย์ได้มากเพียงนี้ สีหน้าเขาเมื่อกี้นั่นคือรังเกียจอย่างนั้นเหรอ ไอ้โง่นี่ ช่างกล้า รังเกียจตัวข้า ไม่ได้หรอกนะ น้องสาวลินเชียคู่ควรต่อการปกป้องมากกว่าอีก องครักษ์ลูอิส เจ้าไปปกป้องน้องสาวลินเชียเถอะครับ เด็กนี่ ยังคงใจอ่อนเหมือนเดิมสินะ คิดถึงผู้อื่นอยู่เสมอ พ่อลูกคู่นี้น่ารักจังแฮะ <laughs> ก่อนหน้านี้มีคำทำนายโดยตลอดว่าเจ้าชายโจชัวจะอยู่ไม่รอดเกินอายุสิบเอ็ดปี ในตอนนี้แม้ว่าข้าจะรักษาปมไข้ของเจ้าชายโจชัวให้หายไปได้ แต่หลังจากนี้อีกไม่กี่ปีก็ไม่สามารถหยุดยั้งวิกฤตนั้นได้ ถ้าองครักษ์ลูอิส ในใจของลินคงท่านเป็นบุคคลที่สำคัญที่สุด เขาคงอยากอยู่เคียงคู่ท่านมากกว่านะคะ หรือว่าในใจของท่านนั้น เขาไม่ใช่ตัวตนที่สำคัญที่สุดหรอกเหรอ เจ้า เขากำลังเตือนสติเราให้ใช้เวลาอยู่ร่วมกับเจ้าชายโจชัวให้มากกว่านี้แหละ ตลอดปีมานี้ ข้าได้แต่ยุ่งกับกิจวัตรทางการเมือง เวลาที่ใช้เพื่อเป็นการอยู่ร่วมกันกับเจ้าชายโจชัวเป็นการส่วนตัวนั้น แท้จริงแล้วก็มีไว้ไม่มาก ลินเชีย ในใจของข้า แม้ว่าข้าก็ชอบองครักษ์ลูอิสนะ แต่องครักษ์ลูอิสนั้นไม่ใช่สำคัญที่สุดในใจของเราหรอก